มาดูคนหล่อคนหล่อมาจากประเทศญี่ปุ่นเด้อท่านผู้ชมเคยไปได้ประจักษ์เนาะ มาดูคนดังบ้านคนดังญี่ปุ่นเนาะ คนดังมาแต่ประเทศญี่ปุ่นอยู่สยามสแควร์เนาะ
พอก็ได้ เดี๋ยวเรียกให้เอาไหมคะ
หล่อมากๆเลยเนาะคน ประเทศญี่ปุ่นเขาจะหล่อมากเลย สยามสแควร์ตอนนี้เป็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อมีแต่คนหล่อๆคนญี่ปุ่นเขาจะเว้าภาษาไทยบ่ได้เนาะ เขาก็เว้าแต่ภาษาเขาเนาะเขาก็เว้ายิ้มหัวยิ้มหัวเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าก็เล่นนำกล้องเนาะเล่นนำกล้อง แฟนคลับที่มาถ่ายอยู่ตอนนี้นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบเด้อท่านผู้ชมเด้อ บรรยากาศรอบๆ ช่วงนี้เวลานี้ 2 ทุ่มกว่าๆท่านผู้ชม เขาบอกว่า ญี่ปุ่นจัดใหญ่จัดเต็มเด้อมาสยามสแควร์ คนจะเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมแฟนคลับส่วนมากจะเป็น ผู้สาวสำน้อยเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้สาววัยรุ่นเนาะ มีแต่สาวสำน้อยเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โห เขยภูไทพูดไม่ถูกพูดไม่เป็นเลยท่านผู้ชมสุดยอดมากๆเลยนะแฟนคลับเยอะมากเลยนะ เห็นบ่เห็นบ่ท่านผู้ชมมีแต่ผู้หญิงมีแต่สาวๆเลยนะ คน ผู้สาวเนี่ยเขาชอบผู้บ่าวคนหล่อเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่จะเป็นทีมเขาเจ้าเนาะ2 4 6 7คนเนาะท่านผู้ชมเนาะ หล่อมากๆเลย <laughs> โอ้โห หล่อมากๆเลย จะเป็นการแสดงงานจะเป็นนักร้องเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้คลิปนี้เพิ่นได้จะขอลาจบสำนี้ก่อนขอบคุณครับ